สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ฝนตกไปข้างนอกบ่ได้เลย เบิ่งแต่ข่าว นั่งแต่เฮือนพี่น้อง เปิดประเด็นที่คุยกับแม็กเนาะพี่น้อง เว้าก็เว้าซะ ลูกฉันคือได้เต้น อุ๋งอิ๋งคือบ่ได้เต้น คือบ่ให้อีหล่าขึ้นมาเต้น คือบ่ให้อุ๋งอิ๋งขึ้นมาเต้นแหน่ ข้อยว่าการเต้นบ่เต้นมันเป็นความสมัครใจของศิลปิน เมื่อศิลปินอยากได้ค่าตัวเพิ่ม ขึ้นมาเต้น ขึ้นมาทำการแสดงเพิ่ม มันก็ได้เงินเพิ่มเด้ มันบ่มีอิหยังที่มันไม่ได้ดี แล้วก็การที่ว่าลูกของคุณขึ้นมาเต้น เขาก็ได้ค่าโต เขามีรายได้เพิ่ม ทำไมคุณไม่ไปดีใจกับเขา แล้วคุณจะมาแซะมาเว้าคนอื่นเขาเฮ็ดหยัง อย่างน้องอุ๋งอิ๋ง เขาต้องไปกับวงตลอด เขาบ่สามารถที่จะไม่สบายได้ แล้วเขาก็มีงานนอก งานนั่นงานนี่อยู่เรื่อยๆ ลูกคุณก็ไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอก ทำงานอื่นๆ แล้วอีกอย่างหนึ่ง บอสโจเขาก็ได้เว้าอยู่ตลอดว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็คือลูก คนอื่นก็คือลูกน้อง แยกแยะให้มันออกแหน่ ข้อยบ่ได้บอกว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนระดับใดนู่นนี่นั่น ข้อยบ่เว้าฮอดเรื่องนี้ แต่ข้อยเว้าถึงว่า ความเป็นตัวหลัก ความเป็นตัวรอง บางทีการคุณแสดงความคิดเห็นในลักษณะแบบนี้ คุณกำลังเฮ็ดให้ศิลปินของคุณอยู่ในองค์กรได้โดยลำบาก ทั้งๆ ที่ตัวศิลปินเขาไม่ได้มีอะไรเลย อย่าเอาความคิด ความนึกคิดแค่เพียงชั่ววูบของคุณไปตัดสินใจคนอื่น หรือไปตัดสินองค์กรของเพิ่น แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวศิลปินที่คุณฮัก ที่คุณได้ปลื้ม เขาก็บ่ได้มีปัญหา คุณต้องไปพิจารณาตัวเองว่าการที่คุณออกมาเว้าในลักษณะแบบนี้ คุณฮักและปรารถนาดีกับเขาจริงๆ เหรอ เนาะ ข้อยมีความรู้สึกว่าการที่คุณฮักศิลปิน คุณต้องรู้นำว่าควรสิยืนอยู่จุดใด ได้เท่าไหร่ อย่างศิลปินจะเฮ็ดอาชีพเสริม บ่ว่าสิเป็นยูทูบเบอร์ หรือว่าเฮ็ดงานอื่นๆ ในวง หรือว่างานอิหยังก็ตามแต่ เมื่อเขามีรายได้เพิ่ม คุณมีอย่างเดียวก็คือแสดงความยินดีกับเขา แล้วก็ชื่นชมเขา บ่แม่นเอาเขามาเปรียบเทียบผู้นั้น เอาเขามาเปรียบเทียบผู้นี้ เฮ็ดให้เขารู้สึกด้อยค่าในตัวเอง หรือว่าเฮ็ดให้เขารู้สึกต่ำต้อย หรือว่าเฮ็ดให้องค์กรรู้สึกลำบากใจ หรือว่าเฮ็ดให้ FC ส่วนมากมีความรู้สึกแปลกๆ แบบนี้มันไม่ถูก กลับไปคิด กลับไปทำความเข้าใจให้ดีๆ บางครั้งบางที การที่เฮาฮัก เฮาปรารถนาดีกับเขา หนึ่ง ให้กำลังใจ สอง ชื่นชม เนาะ หันมีเงินมีทองก็มาลัยสินน้ำใจ ให้ลูกเจ้า ให้หลานเจ้า ให้คนที่เจ้ามัก หรือแม้กระทั่งการไปติดตามเขาในจุดต่างๆ ที่เขาเปิดช่อง บ่ว่าจะเป็นยูทูบ หรือแม้กระทั่งการที่เป็นเฟซบุ๊ก เป็นอิหยังส่วนตัวของเขาก็ได้ และการที่เขาขึ้นมาเต้นบ่ขึ้นมาเต้นน่ะ มันเป็นการตัดสินใจของตัวเขา แล้วก็ตัวของทีมผู้บริหาร ก็แสดงว่าเขาให้ขึ้นมาเฮ็ดงานเพิ่ม ก็แสดงว่าเขาเห็นถึงอิหยังนะ เขาเห็นถึงความสามารถ เขาเห็นถึงความมีประสิทธิภาพของตัวศิลปิน อย่าเอาเปรียบเทียบ อย่าพยายามหาจุด หาประเด็น หาดราม่าเนาะ อันนี้คือมุมมองของข่อย เมื่อข่อยได้ไปฟังในช่องของนั่นแหละ ของเพิ่นเนี่ย ข่อยก็เลยมีความรู้สึกว่า เออเนาะ บางทีการที่ว่าบ่ออกมาเว้าในลักษณะแบบนี้ มันก็อาจสิเฮ็ดให้หลายๆ คนคิดจะคอมเมนต์ยังไงก็ได้ แต่มันก็ถูก มันเป็นสิทธิและก็ความคิดของพวกคุณ อันนี้ก็เป็นความคิดของข่อย ข่อยก็เพียงนำเสนอในมุมมองและก็ความคิดของข่อยเนาะพี่น้อง